สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ หากพี่ๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ ก็หากใครติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมาก เพราะว่าผมทำ ช่อง YouTube เนี่ยก็มีเปิดแบ่งปันวัตถุมงคล แล้วก็พาไปเที่ยววัดไปเที่ยววัดแล้วก็โบราณสถานต่างๆ ในเขตใกล้บ้านนะครับ พอที่จะมีกำลังทรัพย์ของตัวเองที่จะไปถึง <laughs> ไปได้ไม่ไกลนะครับ ละแวกบ้านก็มีโบราณสถานมากมายก็ทำมาลงคลิปอยู่เรื่อยๆ ฝากพี่ๆติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับอ้าววันนี้ครับวันนี้นะครับพี่ๆมาพบกับผมเนี่ยต้องเป็นขุนแผนผงพรายนะครับ เป็นขุนแผนผงพราย ด้านหน้านี้จะเป็นพระขุนแผนพรายมหาเศรษฐีเป็นพรายอุ้มนางนะครับ ที่ระลึกงานกฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระครูวรกิจคุณากร หรือพระอาจารย์แปรนะครับ แห่งวัดบ้านคูบ ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมเคยไปกราบท่านแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ท่านเมตตามากนะครับ ในครั้งนั้นท่านไปกราบครั้งครั้งแรกเลยนะครับประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยท่านท่านท่านควักออกจากอังสะท่านเลยนะครับ ท่านบอกว่าเป็นเป็นเป็นเปลือกงานะครับ บอกเป็นงาช้างเอาไปแกะทำวัตถุมงคลนะ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นขนายนะ เป็นงาของตัวเมียมากกว่านะครับ เพิ่นบอกว่า อันไปแล้วแกแล้วนั่งเบิ่งเด้อเดี๋ยวเขาซับเอาเพิ่นว่า <laughs> ท่าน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 ก็เมตตานะท่านบอกว่าให้นั่งดูด้วยนะเดี๋ยวเขาสลับเอาท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นของที่ทนสิทธิ์ท่านพูดอย่างนั้นนะครับท่านเมตตามากจริง ๆเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็ยังเก็บไว้นะครับ แล้วครั้งนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเช่าวัตถุมงคลมานะครับ ไปเช่าวัตถุมงคลมา เป็นขุนแผนผงพรายนะครับ พรายอุ้มนางมหาเศรษฐีนะครับทำได้พุทธศิลป์อย่างสวยงามมากจริงๆนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สายพรายเนี่ยโอ้โห ท่านเข้มขลังจริงๆนะครับ ผมโอ้โหไปกราบครั้งแรกนี่เกิดศรัทธานะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมีโอกาสเนี่ยจะไปกราบอีกนะครับ แต่วัตถุมงคลที่วัดเนี่ยหมดแล้วไม่เห็นเลยนะครับ ได้ไปเช่ามาตามอ่า สนามพระจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพราะว่าท่านอยู่ศรีสะเกษเนาะนะครับ วันนี้มีชุดกรรมการด้วยแล้วก็ชุดธรรมดานะครับนี่ไปเช่ามาเลยนะครับ เห็นแล้วศรัทธามากเลย อยากจะให้พี่ๆเนี่ยมาเช่าบูชานะครับ มีประสบการณ์แน่นอนท่านเข้มขลังมากนะครับ ผมนะครับสัมผัสได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น เรามาเริ่ม ที่ องค์นี้ก่อนนะครับอ่า นี่ครับ โอ้โหผงพรายนะครับ เต็มๆเลยนะครับ ดูครับใครชอบสายนี้ไม่ควรพลาดนะครับ นี่คือขุนแผนอุ้มนางนะครับ สายพรายล้วนๆเลยนะครับ มีเกศาพระอาจารย์ด้วยนะครับ มีเกศาท่านด้วยนะครับ เกศาท่านด้วย ดูครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากจริงๆ องค์นี้หมายเลขหนึ่งแปดเก้านะครับ ดูครับพรายเน้นๆเลยนะครับ ดูครับ โอ้ด้านหลังก็จะเป็นยันของท่านนะครับ เป็นเนื้อผงพรายนะครับ เป็นเนื้อว่านแต่ว่าผสมผงพราย เป็นเนื้อว่านแต่ผสมผงพรายนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ พุทธคุณนั้นเมตตามหาเสน่ห์ครับ จะได้บารมีของพระอาจารย์แปร และอิทธิฤทธิ์ของพ่อพายแม่พายที่สถิตอยู่ในวัตถุมงคลนะครับ ไม่ต้องใช้คาถากำกับนะครับ เนื่องจากพระอาจารย์ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ดูครับ องค์นี้หมายเลขสี่สิบนะครับ หมายเลขสี่สิบนะครับ โอ้สวยงามนะครับ พุทธคุณเมตตามหาเสน่ห์แน่นอนนะครับ ดูจากพุทธศิลป์แล้วนะครับ องค์นี้โอ้โหองค์นี้สวยงามมากเลยนะครับ ดูครับ เนี่ยฮะ มีเคลือบด้วยนะครับ สวยงามมากครับ อืมนะครับ องค์นี้น่าจะหมายเลขสี่เก้านะครับ สี่เก้า หมายเลขสี่เก้า บรรจุตะกรุดด้วยนะครับ สวยจริงๆครับ อืม สวยงามครับ สายศรีสะเกษสายพรายนะครับ ผมไปที่ที่วัดที่บ้านของท่านเนี่ยโอ้โหพูดภาษาเขาน่าจะเป็น เป็นยังไงล่ะเป็นเป็นยังไงล่ะพูดภาษาสวยหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะผมฟังฟังไม่ค่อยนั่นนะครับ ชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดนะครับ เป็นคนแบบ น่าจะคือศรีสะเกษเนี่ยจะประกอบชนสี่เผ่านะครับ มีอ่าอ่าลาวเขมรเยอสวยนะครับ ก็จะพูดสำเนียงภาษาที่แปลกๆออกไปนะครับ ถือได้ว่ามีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับ โอ้ลืมไป อันนี้ชุดกรรมการนะครับ <laughs> พูดเพลินเลย อันนี้ชุดกรรมการอยู่ในกล่องกำมะหยี่นะครับ หายากนะครับ กรรมการนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูทีละองค์ก่อนก่อน หากใครสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามานะครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดศูนย์แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ โอ้โห พายเน้นๆเลยนะครับ นี่ฮะ อุ้มนางไว้สององค์สองคนเลยนะครับ กรรมการแปดสองนะครับ โอ้ยนะครับ สวยงามมากเนื้อทูโทนเนาะ ก็บรรจุพรายอยู่ด้านหลังด้วยนะครับเป็นเนื้อแบบสองสีเนาะทูโทนเนาะเขาเรียกเนาะ ดูครับ สวยงามเข้มขลังด้วยพุทธคุณจริงๆเลยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับโอ้โห นะฮะ นี่ฮะอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อว่านเนาะแต่ทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ยผสมผงพรายทั้งหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับองค์นี้หมายเลขเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด บรรจุตะกรุดหนึ่งดอกนะครับโอ้โห ยอดสวยงามครับ องค์นี้ถูกชะตากับผมมากเลยนะครับดูครับมีความแบบสวยนะครับ ดูครับ เหมือนจะทาน้ำมันด้วยนะเห็นไหมครับดูครับ โอ้ยองค์พ่อขุนแผนนะครับ ด้านหลังชิ้นพายเบ้อเริ่มเลยนะครับ ด้านหลังนี่ชิ้นพายแบบแน่นๆเลยนะครับ หกเจ็ด สวยงามครับพี่ๆนะครับ นี่ฮะนี่คือขุนแผนพรายอุ้มนางของพระอาจารย์แปรนะครับ สวยจริงๆครับ เห็นไหมฮะ มีโอกาสเนี่ยผมก็จะไปกราบท่านอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมไปก็ท่านเมตตาจริงๆนะครับเพราะว่าผมไปกราบท่านท่านเมตตาจริงๆเลยนะครับควัก ชิ้นงาช้างจากอังสาในสายอยู่ในอังสานะครับ <laughs> ออกมาให้เลยนะตอนนี้ขนาดเจอกันครั้งแรกนะครับผมก็โอ้ยปลื้มปลื้มใจจริงๆนะครับได้ไปกราบท่านเนาะ <laughs> นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของท่านนะครับนะนำมาให้ชมกันนะครับถ้าพี่ๆสนใจก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับช่องของผมเนี่ยม่อนคลาสสิกนะครับมีลายเดียวนะครับลายเดียวนะครับอย่าไปหลงเชื่อลายปลอมนะครับเนื่องจากมีคนแอบอ้างนะครับแอบอ้างปลอมลายของผมนะครับทักไปหาคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับมันจะโต้ตอบกันได้เนาะนะก็ผมก็ดูไม่ครบนะครับคนคอมเมนต์เยอะนะครับ นะก็ต้องระวังด้วยนะครับ นี่ฮะโอ้สวยงามนะครับแพ็กเกจโอ้ไม่ใช่แพ็กเกจ <laughs> กลองสวยงามนะครับดูครับเนี่ยฮะทำได้อย่างละเอียดมากเลยนะ นี่นะครับ เอาละครับพี่ๆนะครับหากใครชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับโอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ